โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวละครอย่าง จากเรื่องโจโจ้ภาคที่2นะครับ ตัวละครนี้นั้นมาจาก สตาร์พาร์ท tier 56 นะครับ จริงๆก็เป็นตัวละครเก่าแล้ว แต่ผมเพิ่งจะมารีวิวนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวมาดู ท่าและ leader ของมันกันดีกว่า ท่าของมันนั้นเป็นท่าสายฟ้านะครับ leader ของมันนั้นถ้าเอาไว้ใน leader จะบวก damage 15% นะครับให้กับตัวเอง ตัวละครนี้มีสถานะ sunburn เหมือนกับซันเจโร่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวละครนั้นมันจะเก่งแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทำการวางตัวละครอย่างซีซ่ากันดีกว่า ตัวละครซีซ่านั้นเมื่อวางขั้นต้นหรือขั้นแรกก็จะโจมตีเป็น circle ขนาดเล็กนะครับ วางปุ๊บก็จะติดสถานะ sunburn เลยนะไม่ต้องอัพอะไรเลย แล้วก็ตัวละครนั้นค่าวางแค่ 550 นะฮะ โอเคเรามาดูกันว่า การตีเป็นยังไง ก็จะปล่อยไปทางด้านของฟองน้ำไปนะฮะ คือตัวละครนี้มันโจมตีแบบฮาร์มอนนะฮะ มันก็จะแนวๆกับ โจนาธานโจสตาร์เลยนะฮะ โจมตีในการใช้ฮาร์มอนเหมือนกันนะฮะ ตัวละครนี้วางขั้นต้นก็ยังไม่ตีแอร์ตีเป็นกาว เดี๋ยวเรามาอัพจนกว่าจะเปลี่ยนท่านะครับ โอเค เอาขั้นที่3เปลี่ยนท่าทาง damage เพิ่มขึ้นระยะเพิ่มขึ้น โจมตีเป็นทางกลวยเส้นตรงนะฮะ การโจมตีก็จะเป็นการปล่อยฟองสบู่ไปเยอะๆนะฮะ จริงๆมันเป็นท่าติดของตัวมันนะเคยใช้กับโจเซฟมาตอนแรกๆเลยนะฮะ แล้วก็เอาไปเรื่อยๆดีกว่า โอเค ขั้นนี้นั้นจะเป็นขั้นข้างล่างของต้นเกมแล้วนะครับ damage ก็จะอยู่ที่ 293,000 นะฮะ ยาว65 คือถ้าต่อไปเนี่ย ก็จะไว้สำหรับลงอินละนะฮะ ก็ยังไม่ได้เหมาะกับ raid แล้วนะครับ โอเค อัพเลยดีกว่า ปุ๊บ ก็จะตีไปทางด้านของ Full LE นะครับ โจมตีเป็น อันนี้ผมไม่เข้าใจท่านะ มันจะเหมือนจะเป็นแบบฟองเยอะๆ แล้วก็ สะท้อนกระแสงมั้ง น่าจะใช่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน น่าจะไว้สะท้อนกระแสงนะฮะ โจมตีเป็น Full AE ตอนอัพตันนะ ไม่ได้ตีแอร์นะฮะ ใช้เงินประมาณ 2,240,000 นะฮะ damage นั้นอยู่ที่ 856,000 ตี 8 วิระยะ 70 นะฮะ มันก็คือทันจิโร่ วางขั้นแรก แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันต้องอัพตันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นท้ายเกมแล้วก็ ขั้นต้นเกมกันดีกว่านะฮะ ขั้นต้นเกมนั้น damage อยู่ที่ 1,020,000 ตี 8 วิระยะ 78 นะฮะ ถือว่าดีนะฮะ ต่อไปก็เป็นทางด้านของตัว ท้ายเกม damage 3 ล้าน ตัดกลมๆไป แล้วก็ตี8วิระยะ 84 ตัวละครนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากๆ มันก็คือทันจิโร่วางขั้นต้นเลยนะฮะ โอเคนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ก็โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ